ที่6ครับเป็นมวยหญิงพิกัด1 1 0่อปอนด์แสนงามกำนันเชิดมืงชนนะครับพบกับนักมวยจากคีร์กิสสถานฟาริดาอันดูเอวาครับอย่า,อยาโอ้ยถีบหน้าเลยครับนี่แข้งขาดีเร็วป,ปุ๊บตาปุ๊บปาสเลยครับต้องระวังเลยครับโดยเฉพาะฟ้อนทิกอาจจะปรับตัวมาเป็นมืออาชีพนี่ครับดูศอกสนับแขงนะครับจวเหตการ โอ้โ่การวนมวยนี่ไม่ธรรมดาแลครับฟาริดาดูว่าครับแสนงามครับต้องออกแรงไล่ล่าหน่อยโอ้โหดูครับลูกบินซ้ายแข่งขวาดีครับโอ้โหลงทุนเกี่ยวครับเทที่อย่างที่เรียนไวเอาเติมครับเตรียมคุณแม่มาแล้วครับเยี่ยวเยี่ยวโอ้โออยู่ครับขวาหมวกแถือว่าถูกคู่เลยครับคู่นี้ครับอาวุธออกคล้ายๆกันครับทรงมวยคล้ายๆกันอยู่ที่จังหวะแหละครับสำเนาถูกต้องครับ ครั้งที่ลูกสาวขึ้นบนสังเวียนโอ้ยเจอมารอคอยจังหวะที่แสนง,งามพลาดครับว่าโดนกระชากเหลี่ยมกระตุกต้องหาตัวให้เจอครับแสนง,งามครับเพราะว่าฟาริดานี้ออกเร็วจริงๆโอ้โห2 2> โโหนึ่งสองเขเต็มหน้าเต็มเลยครับแม่ดูจากฟุตเวิร์สครับเข้าว่า,วายๆนะครับหนึ่งสองเข้าหน้าแสนง,งามอาศัยความรวดเร็วเลยครับยกนี้อาจจะต้องอดทนนะครับฟาริดาวันนี้ ยืนต่อกก็ได้ขนาดนี้ต้องชื่นชมนะครับโอ้โหดูครับวงในดดููโอ้โหวิ่งกไปเจอหนึ่งสองของฟาริดานะครับแหมชาว่าลูกนี่ครับลูกเรียกว่ากันใหม่ครับได้กันคนละแข้งเริ่มเดินเร็วเลยครับแสงงามครับเริ่มจะเปิดเกมเร็วสายหลุดครับเจอฮุกซ้ายมาเป็นชุดนะครับอาวุธของแสงงามชาว่าแสงงามีตันกว่าเยอะนะครับดูครับ ถึงตัวนะครับสังงามผู้หญิงมาตีครับนี่ครับเจอสอกซ้ายหน้านี่หนะครับโอ้ยเมาครับเมาแล้วเมาใจครับอ่าสังงามครับยังการฟันเดินเข้าหาโอ้โหแข้ง้ายดีครับนี่ครับมวยไทยมันอยู่ทุกอนุขผลจริงๆครับของฟัยทั้งมวยเก่าครับแต่ว่าชอบในกีฬามวยครับเลยสงเสียไม่รู้โรกจิ้ชกมวยซะเลยครับดู จะมั่นใจขุนก็ได้บูกก็ได้แม่รปยกเท้าเข้ามาครับแข้งซ้ายเข้ามาขว้าคอยังตีไม่ได้ครับปอร์ดิาไม่ยอมปะทะสารกับสายงานครับลูกทีบก็เถื่ยนมัดครับไปปลายหมัดแม่ออกมาเลินเชิงครับ Red Corner t h a i l แ n นดแซนียมกับดานเช่นเมืองชนนะครับผมผู้ชนะของคู่หกวันนี้ครับ